สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับอาจารย์เอกวิทย์ครับวันนี้จะมาชวนอาจารย์นะครับไป
สวัสดีครับ
ทำอะไรอย่างหนึ่งซึ่งอาจารย์อาจจะไม่เคยทำ
ฮะ
หรือว่าเคยทำแล้วก็ไม่แน่ใจ
ก็ตั้งแต่ทำงานกับคุณซิ่งอะผมก็ทำในสิ่งที่ไม่เคยทำและหลายอย่างใช่ครับ
ไม่เคยทำมาตลอดนะครับ อันนี้ผมเดานะว่าอาจจะไม่เคยทำแต่อาจจะเคยทำแล้วก็ได้ครับผมจะชวนอาจารย์ไปทำ
<laughs>
Live ตอบคำถามเรื่องเกี่ยวกับวิ่ง เราจะเอาจากประสบการณ์ที่เราเคยเจอนักวิ่งที่มีปัญหาแล้วก็เอามาทำเป็นคลิป
อืม
ค่อยๆลงใน YouTube อะไรเงี้ยครับ
ครับ
แต่ครั้งนี้คือเราจะฟังสดเลย
อ๋อแต่ให้ถามคำถามเข้ามาแล้วเราก็ตอบสดเลย
ฟัง ใช่ครับ แล้วเคยทำยังครับ
น่าจะเคยครั้งหนึ่ง
เคยครั้งหนึ่งแต่ว่าในกลุ่มปิด
ใช่ครับใช่ใช่ไม่ได้เปิด
ในกลุ่มปิด ไม่ได้เปิดแต่ครั้งนี้เราจะเปิดสาธารณะในช่อง YouTube เลยครับ
ครับ
ก็ใครมีคำถามอะไรก็สามารถ ถามกันเข้ามาได้นะครับเป็นรายการสดเลย
ครับ
แล้วเราจะไปไล่ตอบคำถามที่เขาเคยถามใน YouTube แล้วผมต้องขอโทษทีผมไม่ได้ตอบเลย
อ๋อไปไล่ดูว่าเขาถามอะไรไว้เราไว้บ้างใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่มันไล่ดูย้อนหลังได้ผมก็จะตอบให้หมดเลย
ครับ
เหตุผลที่ไม่ได้ตอบเพราะจริงๆอาชีพหลักผมอาจารย์ก็รู้อยู่ผมไม่ได้เป็นคนวิ่งอะไรเงี้ยครับ
แล้วก็ไม่ได้คนวงการวิ่งด้วย
ใช่ใช่อาชีพหลักผมทำอย่างอื่นครับซึ่ง
<laughs> เริ่มต้นเป็นคนวงการกอล์ฟ
ใช่ครับ
<laughs> ครับแต่ว่าทำเรื่องวิ่ง
ใช่แล้วก็ตอนนี้ก็มาทำเกี่ยวห้องซ้อมกอล์ฟซึ่งวันๆนี้อยู่ในรถเยอะมากครับ
ครับ
กลับถึงบ้านนี่ก็ อยากจะนอนแล้ว <laughs> ก็เลยไม่ค่อยได้ตอบเดี๋ยวครั้งนี้จะมารวบทุกคำถามมันก็ตอบหมดเลย
ครับ
หรือใครที่ ได้ดูคลิปนี้แล้วก็อาจจะส่งคำถามทิ้งไว้ก็ได้นะครับ
ครับ
เราจะมาตอบทุกเรื่องเกี่ยวกับ การวิ่ง ให้ครบถ้วน
อืม
เราจะทำ Live วันที่ 17 ธันวา 17 ธันวาอาจารย์ว่างกี่โมงนะครับ
เป็นไปได้ง่ายนะเป็น10 โมง
10 โมง
10 โมงถึงบ่ายสาม
บ่าย 3นะครับก็ดูย้อนหลังได้หรือว่าส่งคำถามทิ้งไว้ก่อนก็ได้แล้วก็ มาดูว่าเราตอบอะไรไปบ้างอะไรเงี้ยครับ
ครับ
เราก็จะทำให้ทุกท่านได้เหมือนกับได้มีความรู้นะครับใครมีปัญหาเกี่ยวกับการวิ่ง
อือฮึ
วิ่งแล้วเจ็บวิ่งแล้วไม่เร็วอะไรเงี้ยไม่ได้เวลาที่ต้องการก็ถามมาได้หมดครับ
ตอนนี้ที่เจอมากขึ้นก็คือการบาดเจ็บจากการวิ่งเนี่ยที่เจอมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ครับ พูดถึงเรื่องบาดเจ็บนี่เอาเลยไหมวันนี้อาจารย์ลองสักนิดนึงไหมครับว่าปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการบาดเจ็บนี่เท่าที่เจอมีอะไรบ้างครับ
อ๋อได้ครับได้ได้เอาง่ายๆ
ง่ายๆครับ
เอาง่ายๆ
วันนี้ขอสักนิดนึง
ถ้า ได้ครับ
มีอะไรบ้างครับที่เจอส่วนใหญ่แล้วอะที่เห็นหลักๆเลยครับ
ถ้าส่วนใหญ่ที่เห็นหลักๆในการบาดเจ็บจากการวิ่งถนนเนี่ยนะครับส่วนใหญ่มันมาจาก
ครับ
overuse ครับ
อืม
มาเป็นอันดับหนึ่งนะหมายถึงว่าเราทำเกินกว่าที่ร่างกายมันจะรับได้
ฮะ ฮะ อ๋อครับ
ครับนั่นคือข้อที่หนึ่ง
ข้อที่หนึ่ง
นะครับ overuse
นี่เกิดขึ้นบ่อยเนาะ
เกิดขึ้นบ่อยฮะ
อ่า
พยายามเก็บ mileage เพิ่มขึ้น เพิ่ม mileage เร็วเกินไป
อ่า
นะครับพวกนี้ครับที่ก่อให้เกิดการบาดเจ็บ
แล้วก็มีสมมติฐานว่ายิ่งเก็บไมเลจเยอะอาจจะยิ่งวิ่งดีขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ใช่ใช่แต่ข้อมูลโดยภาพรวมมันเป็นอย่างนั้น
อ่า ครับ
นะครับ
อ่า
แต่จริงๆแล้วอีกเรื่องหนึ่งที่ก่อให้เกิดการบาดเจ็บก็ การใช้อุปกรณ์ไม่เหมาะกับ ร่างกาย
ครับ
ครับอุปกรณ์ที่ไม่เหมาะกับร่างกายก็เป็นส่วนหนึ่งของการบาดเจ็บเช่นเดียวกัน
อันนี้ผมเจอเอง
ครับ
ครับ
อุปกรณ์ที่เลือกใช้ถ้าจะฝึกความแข็งแรงหรืออุปกรณ์ที่ใช้ที่เกี่ยวข้องกับการวิ่งก็ตาม ถ้ามันยังไม่เหมาะสมณวันนี้มันก็เสี่ยงต่อการบาดเจ็บเช่นเดียวกัน
อื มฮะ
เรื่อง ที่3ก็คือ เรื่องเทคนิคการวิ่งส่วนอื่นๆไม่ค่อยมีปัญหาที่ส่งผลให้ก่อให้เกิดการบาดเจ็บ
ครับ อ่า
การวางเท้าที่ผิดพลาด
อืม
เชื่อไหมครับว่าปัจจุบันเนี่ยองค์ความรู้ใหม่เลยนะครับ
ฮะ ครับ
แม้กระทั่งนักวิ่งระยะสั้นเนี่ยวางเท้าเกือบเต็มเท้าเลยครับ
ครับอืม
วางเท้าเกือบเต็มเท้าเลยฮะ
ฮะ ครับ
ลองไปไล่ข้อมูลใหม่นะเดี๋ยวจะค่อยๆออกมาเรื่อยๆ
อ๋ออันนี้ข้อมูลของสหพันธ์กีฬาเลยนะครับ
เพราะฉะนั้น ใช่ครับเพราะฉะนั้นในขณะที่ พวกเราวิ่งเนี่ยถ้าเราวางเท้า ในตำแหน่งลงพื้นตอนที่เท้ากระแทกพื้น
อืม
แล้วมันลงในตำแหน่งที่ผิดพลาดเส้นมันเป็น overstride
ฮะ
มันก็จะเกิด braking force เยอะอันนั้นก็อีกส่วนหนึ่งที่ส่งผลให้เกิดการบาดเจ็บ
อืม ครับ ฮะ
ครับ แล้วก็ยังมีเรื่องหนึ่งฮะ
ครับ
ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ
อืม
ที่ไม่เพียงพอที่จะรับแรงกระแทกในการวิ่ง
ครับ
นั่นก็อีกส่วนหนึ่งที่จะส่งผลการบาดเจ็บ
อ่า ครับ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง
ฮะ
การเพิ่มความเร็วเร็วเกินไป
อ่า
เราปรับท่าวิ่งใหม่ใช่ไหม
ครับ
มีความเร็วสูงขึ้นแล้วเราเอาความเร็วเนี้ยวิ่งเลย
อืม ฮะ
มันจะมีกล้ามเนื้ออยู่บางตำแหน่งที่มันไม่เคยถูกใช้มาก่อน
อืม
เนื่องจากพอเราเร็วขึ้นก้าวยาวขึ้นก็จะมีมุมของกล้ามเนื้อบางมุมที่มันไม่เคยถูกใช้งานมาก่อน
อืม อ่าแล้วไม่เคย
ไอ้มุมพวกนี้ก็จะมีปัญหาก็จะเสี่ยงต่อการบาดเจ็บเช่นเดียวกันที่น่องบ้าง
อ๋อ ที่
ที่ต้นขาบ้างที่ต้นขาด้านหลังบ้าง
ที่เราไม่เคยใช้งานมันมาก่อนเลย
ใช่ใช่ยกตัวอย่างเช่นเวลาที่เราวิ่งใช่ไหม
ฮะ
แล้วเราแทงเข่าไปข้างหน้าอย่างเงี้ยเพิ่มขึ้นเงี้ย
ครับ
เห็นไหม
อืม
ไอ้กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังใต้ก้นเนี่ย มันก็จะมีอีกมุมหนึ่งที่มันถูกทำงานเพิ่มขึ้น
อ่า
ไอ้ก็จะมาตึงพวกเนี้ย
ซึ่งความเร็วไม่ถึงมันอาจจะไม่ถูกใช้แต่
ไม่เคยถูกใช้ ใช่ครับ
ถึงเมื่อไหร่ปั๊บมัน ถูกเรียกมาใช้ทันที
ใช่นักวิ่งที่วิ่งดีเนี่ยมันใช้
อ่า
posterior chain posterior chain ก็คือ
ครับ
ที่อยู่ด้านหลัง
อ่า
ความยาวก้าวจะเพิ่มขึ้นจาก
อ่า
posterior chaining ที่ส่ง ถีบส่งตัวให้เคลื่อนไปข้างหน้า
ครับ
แล้วถ้าเราไม่เคยวิ่งในตำแหน่งนี้มาก่อนก็มีโอกาสที่มีปัญหาส่วนนั้นก็มีเพิ่มขึ้น
อื มอืม
ครับ แต่ทีนี้การบาดเจ็บมันมีหลายกรณี
ฮะ
อีกกรณีหนึ่งที่จะต้องพิจารณาก็คือการบาดเจ็บในเรื่องของสภาพสนามที่เราวิ่ง
เป็นหลุมเป็นบ่อ
เป็นหลุมเป็นบ่อรถเลี้ยวเคี้ยวคดมากเกินไป
อ่า ฮะ
นะครับถ้าเราวิ่ง long run เนี่ยเราไม่ได้เป็นนัก trail นะนัก trail ก็คุ้นชินกับสภาพแบบนี้ใช่ไหม
อ่า ใช่ใช่ใช่ครับ
เดี๋ยวเขาซ้ายบ้างขวาบ้างเดี๋ยวลงกระแทกเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงฮะเดี๋ยวมุมการวางเท้าที่ผิดปกติจากสภาวะการวิ่งถนน
อ่า ครับครับ ฮะ อืม ครับ
แล้วเราไปวิ่งในสถานที่แบบนั้นก็มีโอกาสเสี่ยงต่อการบาดเจ็บเช่นเดียวกัน
อ่า
พวกสถานที่ฝึกซ้อมสนามแข่งนะครับพวกนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ก่อให้เกิดการบาดเจ็บเช่นเดียวกัน
อืม อ๋ออันนี้เป็นน้ำจิ้มนะเกี่ยวเรื่อง
อีกเรื่องหนึ่
ความ
ง
การบาดเจ็บ
การบาดเจ็บเนี่ยที่เกิดที่ส่งผลก่อให้เกิดการบาดเจ็บเนี่ย
ครับ
กลุ่มแกนกลางลำตัวไม่แข็งแรง
อ่าครับ
อันนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะทำให้ เจ็บหลัง
ครับ
มีโอกาสเจ็บหลัง แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องความแข็งแรงก็คือปัญหาซึ่งเกิดขึ้นจากสภาวะ
อืม อ่า
muscle imbalance
อืม
ก็คือขาขวากับขาซ้ายแข็งแรงไม่เท่ากัน
อ่า อ่า
แข็งแรงไม่สมดุลกัน
ครับ
ต้นขาด้านหน้าต้นขาด้านหลังแข็งแรงไม่สมดุลกันกลุ่มกล้ามเนื้อยกเข่ากับกลุ่มกล้ามเนื้อถีบส่งไปข้างหน้า
ฮะ อืม อืม
แข็งแรงไม่สมดุลกัน
ครับ
ต้นขาด้านนอกกับต้นขาด้านในแข็งแรงไม่สมดุลกัน
อ่า ครับ
แล้วก็มีเคสใหญ่ที่เจอมากที่สุดเลยในกลุ่มนักวิ่งไม่ใช่เฉพาะนักวิ่งถนนนะครับ
อ่า ครับ
นักกีฬาแทบทุกชนิดเลย
อืม
กลุ่มกล้ามเนื้อก้นไม่ทำงาน
อืมครับ
นะครับ gluteus maximus gluteus medius gluteus minimus
ครับ ฮะ
สามมัดเนี้ยไม่ทำงาน
ครับ ฮะ
ก็จะทำให้ core stability มันเป็นส่วนหนึ่งของทำให้แกนกลางลำตัวแข็งแรงแต่มันเป็น global stability ก็จะทำให้การเคลื่อนที่ผิดปกติ
ครับ อืม ครับ
เกิดสภาวะ limping
อ๋อ
แล้วก็ส่งผลต่อการบาดเจ็บเช่นเดียวกัน
ครับ
ครับเยอะครับ เคสของการบาดเจ็บเนี่ยครับ
อืมอันนี้เป็นแค่ เนื้อหาเล็กน้ำจิ้ม
ใช่
แต่เดี๋ยว17เราจะ ลงรายละเอียดเยอะขึ้นกว่านี้เพราะว่า เราจะไลฟ์ในห้องนี้แหละ ห้องเนี้ยเป็นห้องที่
ได้
เชื่อไหมว่ามีนักกีฬาดีๆ จากหลายชนิดกีฬาเนี่ยมาอยู่ในห้องนี้เยอะมากผมวันนั้นมาผมจะไล่อุปกรณ์ทุกตัวเลยว่าตัวไหนมันสามารถทำความแข็งแรงได้บ้างอะไรเงี้ยครับ
ใช่แล้วทำเพื่อเอาไปใช้อะไรได้อะไรนะครับ
ทำเพื่ออะไรครับ ต้องโฟกัสตรงไหนอะไรเงี้ยครับ
ใช่ครับใช่
รวมถึงท่า bodyweight ที่ทำเองที่บ้านไม่ต้องมี machine ก็ได้อะไรเงี้ยครับ
ใช่ครับ
เพื่อลดการบาดเจ็บเพิ่มความแข็งแรง
ลด เพิ่มความแข็งแรงเพิ่มประสิทธิภาพการวิ่ง
อ่า
ในขณะเดียวกันผลพลอยได้ของมันคือลดความเสี่ยงการบาดเจ็บ
ครับ ความแข็งแรงผมนี่น่าจะทำได้ทุกท่าอย่างหรือบางท่ายังไม่น่าจะผ่าน
ของคุณซิ่งเนี่ยท่าทั่วไปน่าจะได้หมดแล้วฮะ
แต่ท่ายากๆไม่น่าได้เนาะ
ยกเว้นท่ายากๆที่นักกีฬาชั้นนำใช้กัน
ไม่
พวก clean snatch อะไรเงี้ยครับ
อ๋อไม่ไรเดี๋ยวให้มีตัวช่วย <laughs> วันนั้นน่าจะมีนักกีฬาของอาจารย์มาเดี๋ยวมาให้เขาสาธิตหน่อยนึง
ถ้างั้นเดี๋ยวเอาจอห์นมอสมา
อ๋อเอามอสมานะ
เอามอสมา
โอ้จะยากไปเปล่า <laughs> ได้เอามอสมาทำบางท่าครับ
ใช่มอสมาทำบางท่าที่
อ่า
คนทั่วไปสามารถทำได้เองที่บ้านถึงแม้จะเป็นท่ายาก
อ่า ฮะ
ยกตัวอย่างเช่น
ได้ครับ
ท่าที่มันเกี่ยวข้อง specific
ครับ
กับการเคลื่อนไหวจริงของการวิ่ง
อ่า
ไอ้ท่าพวกชูเหล็กแล้วก็
อ่า
ดริล นะฮะ
โอเค
ครับ
ได้ครับก็17ธันวาเจอกันนะครับตั้งแต่10โมง
ครับ
เข้ามาดูกันเพราะเราจ้างทีม มืออาชีพมาไลฟ์สดกันเลยนะครับ
ครับ
ตอบทุกคำถามเกี่ยวกับการวิ่งนะครับ17นี้เจอกันนะครับ
ครับ 17 ธันวาคมเจอกันครับ
ขอบคุณอาจารย์ 17 ธันวาเจอกันครับขอบคุณมากครับอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ